ลงรุยสงครามดีเดย์เอาละครับวันแดงเดือดนะครับนะเอาละมันยิงมาแล้วโอ้หลบเร็วเข้าหลบเร็วหลบเร็ว
ยึดหน้าน้ำพวกมันให้ได้
เอาละฉันมาแล้ว โอเคเสร็จไปอีกหนึ่ง
เอาละท่านผู้ชมเข้ามาในห้องนี้นะครับรู้สึกว่าจะเป็นห้องเรดิโอนะครับนะเอาไว้ฟังเพลงอย่างนั้นเหรออันนี้เพลงอะไรอะ A World at War เหรอนะครับไหนลองเปิดดูดิ อะไรวะโอ้ลำสิงลำสิงโจะโจะโอ้โจะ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 โอ้โจะหมอลำสิงโจะโจะ
เอาละสวัสดีฉันชื่อนายคอยวันนี้วันดีเดย์เราจะไปยึดหน้าน้ำของฝั่งศัตรูตรงข้ามแล้วตอนนี้ฉันอยู่ในสงครามโลกครั้งที่2ซึ่งอันนี้คืออาวุธฉัน MP5 เอาละลงรุยสงครามดีเดย์เอาละครับวันแดงเดือดนะครับนะเอาละมันยิงมาแล้วโอ้หลบเร็วเข้าหลบเร็วหลบเร็วโอ้โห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 มันยิงมาดีว่ะเฮ้ยตอนนี้เอาเพื่อนกูหายไปไหนหมดวะเนี่ยทำไมมีแค่กูคนเดียววะเนี่ยเฮ้ย หมอบเร็วหมอบเร็วมันยิงมาแล้วมันยิงมาไม่หยุดเลยโอ้โหนะครับนะนี่แหละฉากสงครามโลกของแท้ไปยึดสายฝั่งของพวกมัน
ไป พวกเราจัดการมัน
โอเคเอาละพวกเราไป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  let's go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 
พวกเราสู้ตาย ยึดหน้าน้ำพวกมันให้ได้
เอาละฉันมาแล้ว โอเคเสร็จไปอีกหนึ่งระวังด้วยตรงนั้นมันมีป้อมปราการเอาละไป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 มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว โอเคเสร็จไปอีกสอง โอเคเอาละฉันจะเข้าไปข้างในนะ เอาละฉันคือแม่ทัพฉันต้องนำทุกคน เอาละ อย่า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 ชิบหายแล้วจะนี่โยนใส่แม่มเลย เอาละต่อมามีอะไรอีกเราต้องหาอาวุธอาวุธหมดแล้วเว้ย โอ้หัวหน้าคอยครับทำไงต่อครับไปพวกเราจัดการมันไป วันดีเดย์ โอ้โหอะไรกันวะเนี่ยนี่เนี่ยไอ้บ้าเอ้ยทำไมนายถืออาวุธไปสู้กับมันอย่างนั้นล่ะทำไมไม่ใช้ปืนนะครับนะแม่งเลยโง่ชิบหายเลยลูกน้องกูนะครับนะ โยนใส่แม่งนี่เนี่ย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 โอ้ฉันสู้ตายฉันจะสู้ตายอย่าโอ้โหตายโอ้โหมันโง่จริงเลยทำไมไม่ใช้ปืนว่ามันมีปืนอยู่ในเกมเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ยเอาละ ตอนนี้ลูกน้องฉันโอ้โหตายกันหมดแล้ว ฉันมาด้านหน้าคนเดียวสินะเนี่ยโอ้โห ใครยิงอะไรวะ โยนใส่หัวแม่มเลยเอาละต่อมายังเหลืออีกไหมโอเคยังมีอีกฝั่งนั้นเดี๋ยวฉันจะกระโดดข้ามอีกฝั่งนึงไม่นะศัตรูโอเคมันยังไม่เห็นเราเฮ้ยเพื่อนเราปุ๊บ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 โอ้โหโอ้โหเล่นยากเหมือนกันนะเนี่ย นะเก็บเลือดแป๊บโอ้โหไม่ไหวแล้วเว้ย โอ้โหหูดาวครับทำไงดีครับเดี๋ยวผมยิงคุ้มกันให้อ๋อผมโดนยิงขาช่วยด้วย ฉันจะหยิบศพนายยังไงเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ เอาละเอาละไอ้พวกลูกน้องนี่กูทำอะไรลูกน้อง เดี๋ยวฉันจัดการเองทนายสู้ไม่เป็นเนี่ย เฮ้ยมันเข้ามาแล้วจัดการมันไอ้หมอนี่โอ้โหดูโอ้ให้ศัตรูมายิงแสกหน้าอย่างนี้บ้าบอเอาละฉันลุยคนเดียวก็ได้ว่าลุยคนเดียวแม่มเลยนี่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 ไม่ไหวแล้วไม่ต้องมีลูกน้องแล้วเล่นคนเดียวแม่มเลยดินี่นี่นี่เอาดิเอาดิมามามาเล่นคนเดียวเลยนะครับนะโอ้จัดการมันโอ้มีศัตรูเข้ามา
นี่แน่ถีบไปนี่ลูกซองนี่อัดเข้าไปเลยมาเฮ้ยจะปัดนี่เฮ้ยจะปัดจะ นี่ มาดิ ตักตักตักโอเคโอเคเอาละเอาละศัตรู นี่ เอาละใช้ปืนสั้นแบบเจ็บโอ้โหโอ้โหเพียบเลยเพียบเลยเพียบเลยโอ้โอ้โอ้ลูกน้องลูกน้องบอก
พี่กูขอสู้ตายด้วยหมัดมึงโง่หรือเปล่าวะเนี่ยมันต้องใช้อาวุธสิวะเอาเดินผ่านศัตรูเฉยเอาแล้วศัตรูมันไม่สนใจเลยไงวะเนี่ยนะครับนะ
ฮึบ โอ้โหตัวอะไรวะเนี่ยโอ้โหเดินเข้ามาหาหมัดหาลูกซองเฮ้ยอันนั้นเพื่อนเรานี่หว่าเอาละนี่แน่เอาละไอ้คอยดีมากที่มาช่วยพวกเราพวกเราเป็นเฉลยมานานแล้ว เอาตีกูทำไมเนี่ยไอ้นี่เฮ้ยไอ้นี่เป็นสายลับไอ้นี่เป็นสายลับมันยิงกูมันยิงกูจัดการมันเร็วเข้า นี่แน่เฮ้ยโอ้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 บ้าจริงเฮ้ยโอ้โหนะครับไอ้นี่เป็นสายลับว่ะไอ้นี่เป็นสายลับว่ะเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันตีพวกเดียวกันวะทำไมมันตีผมอ่ะเดี๋ยวก่อนนะเอาวุธศาสตร์แม่งเลยนี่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 เฮ้ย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 โอ้ แม่งตายซะก่อนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนทำไมนายถึงตีฉัน
เฮ้มีคำสั่งจากเบื้องบนบอกให้ว่าท่านนั้นทรยศพวกเราแล้วกูทรยศที่ไหน เดี๋ยวนะครับนะเดี๋ยวกลับไปดูก่อนนะครับว่าผมทรยศยังไงนะฮะ ผมไม่เห็นจะทรยศใครเลยผมไม่เคยไปคิดเป็นนกสองหัวนะครับนะ ไหนอ่ะหลักฐานนะย้อนเวลามาดูเลยอ่ะไหนไหนอ่ะเสื้อเขียวนะชัดเจน โอเคไม่เถียงกูเข้าใจแล้วโทษที
กูทรยศที่ไหนนะครับนี่แน่อะไรล่ะโอ้โห ตอนนี้กูกลายเป็นนกสองหัวไปแล้วหรือไงวะเนี่ยนะครับนะ เอาละเอาละแต่ไม่ว่ายังไงฉันจะขอสู้ด้วยมือของฉันเอาละฉันช่วยเพื่อนฉันฉันรู้ดีว่าฉันอยู่ข้างไหนโอ้แกอยู่ข้างฝั่งร้ายเบื้องบนสั่งมาแล้วนี่แหละโอ้โหมันต่อยหน้าผมว่าเฮ้ยไอ้นี่โอ้โหมึงลุกมาทำไมนี่ลงไปที่เดิมเลยนี่นี่ยิงซ้ำโอเคเอาละขึ้นมาตรงนี้ดูดิโอ้โหเพียบเลยเอ้ยนี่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 ยิงใส่ไปตนี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนยิงโดนยิงโดนยิงโหด่านนี้เล่นยากเหมือนกันนะเนี่ยอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะกระโดดดองกระโดดดองกระโดดดองเอาจ้าจ้าจ้า จ้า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 ไปแล้วยิงเข้าปัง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 โอเค ตอนนี้โห เราโดนลุมทั้งสองฝ่ายเลยเว้ยเฮ้ยฝ่ายที่เราขึ้นเรือมาด้วยแม่งก็จะฆ่าเรานะครับนะดูดิ นี่แน่ตายซะโอเคเอาละตอนนี้ฉันไม่มีพวกแล้วฉันต้องเอาตัวรอดเองแล้ว แล้วเลือดฉันก็เหลือน้อยเต็มทีแล้วด้วยเอาแล้วไอ้หมอนี่มันทำอะไรของมันวะเนี่ย
ฉันจะหาปืนนี่หาปืนบัวหาปืนบัวนะ นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
ยิงไปหนึ่ง
นี่ด้วยเนี่ย
ยิงทั้งสองทีมเลยนะครับนะไม่มีอะไรทีมเป็นทีมฉันแล้วนะครับนะนี่ฉันเป็นฝ่ายกบฏแล้วก็เป็นฝ่ายศัตรูในเวลาเดียวกันไม่มีใครเอาเสือกใช้อาวุธอีกโอเคไม่เป็นไรเอาละเราจะไปบุกทีเดียวให้มันจบเลยเผื่อเราจะแก้สถานการณ์ได้ ทำให้ฝ่ายของเรานั้นเข้าใจถูกว่าเราภักดีมาโดยตลอด ต่อมาก็คือต้องหาศัตรูใช่ไหมที่เหลือโอเคศัตรูที่เหลือโอ้โหอยู่นี่เพียบเลยแม่งเฮ้ย ไม่ได้มันจะนี่แน่โอ้โหโอ้โหตั้งตัวแทบไม่ทันแม่งมาเป็นฝูงเลยนะครับนะโอเคอันนี้ทำอะไรอยู่วะนะมันทำอะไรกันอยู่วะนะ
โอเคขอเก็บเลือดแล้วก็จากไปเฮ้ยมันทำอะไรของมันน่ะนะครับนะจิ๊บจิ๊บเฮ้ยมันก็เลยยิงพวกของเราแล้ว
เดี๋ยวฉันเต้นแบบท่าพี่โตให้ดู
เฮ้ย ไม่ฟังอะไรทั้งนั้นฉันจะยิงแกทิ้งซะไอ้บ้า
ก็ได้นะ
เอาแต่เราต้องช่วยทีมเรานะครับนี่แน่นี่แน่เอาละโอ้ไอ้คอยแกตายกูช่วยมึงนะโอ้ไม่สนเว้ยนี่โอ้โหอะไรวะอะไรวะเฮ้ยเอ้าไม่ได้จะตีเรานี่หว่าเอ้ามันไม่ได้จะตีเราแล้วเว้ยเฮ้ยเอ้าแต่เสือกตีกันเองอะไรวะเนี่ยสามัคคีชุมนุมหน่อยดินะครับเอา อะไรวะศัตรูบอกโอ้สนใจฉันหน่อยสิ เฮ้ยฉันเป็นศัตรูนายเนาะ ทำไมพวกนายตีกันเองล่ะเนี่ยนะครับนะอะไรวะเนี่ยนะครับนะไม่ไหวละฆ่าแม่งให้หมดเลยนี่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  นี่โยนไปเลยนี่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 เอาไปกินเอาไปกินโอ้ยโอ้ยเพียบเลยอ๋ออ่ะโอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บโอ้เจ็บแท้โอ้เจ็บแท้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาวุธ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  ปะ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 ตายกันให้หมดซะนี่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 ฉันมีปืนกลแล้วก็มีอีกเว้ยเฮ้ยมีใครจะลุกอีกไหมมีไหม มีไหม กูกลายเป็นแลมโบ้ไปแล้วเนี่ยโอ้โห ไม่มีใครชอบใจสักคนเลยนะโอเคเอาละต่อมาตรงนี้ต่อนะครับตรงนี้มีอะไรโอเคไม่มีนะครับนะแล้วนี่มันเขียนว่า ฆ่าศัตรูให้หมดนะครับนะ แล้วประตูจะเปิดอย่างนั้นเหรอนะครับโอเคอ่ะลองดูดินะครับศัตรูอยู่ไหนหมดวะ หมดแล้วนี่ไม่มีแล้วนะครับ ดูว่ามันให้ฆ่าเพื่อนตัวเองด้วยเหรอเพื่อนตัวเองผมก็ฆ่าแล้วนะผมเป็นเหมือนนกสองหัวนะครับที่ไม่มีทีมมีฝั่งนะครับนะแล้วตอนนี้คือโอ้นั่นไงนั่นไงนั่นไงมันนั่งฟังเพลงอยู่นะครับนะโอเคเอาละผมจะยิงหัวมันปัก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 ตายนี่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 เอาวิ่งไปไหนเนี่ยวิ่งไปไหนเนี่ยใส่แต่หูฟังโอ้ยตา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 ยโอ้โหเกือบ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 กูตายแล้วเกือบกูตายแล้วเกือบกูตายแล้วบักนี่เกือบกูตายแล้วเอ้ยลุกสองลุกสองเฮ้ยเฮ้ยโอเค ต้องเก็บเลือดหาเลือดหาเลือดไม่งั้นตายแน่เลยเต็มนี้เอาล่ะท่านผู้ชมเข้ามาในห้องนี้นะครับรู้สึกว่าจะเป็นห้องเรดิโอนะครับนะเอาไว้ฟังเพลงอย่างนั้นเหรออันนี้เพลงอะไรอ่ะ A World at War เหรอนะครับไหนลองเปิดดูดิ อะไรวะ ป้าบอโอเคไม่ฟังแม่งแล้วนะครับเดี๋ยวใจเป็นใจเกเรซะก่อนนะครับนะโอเคเอาละนะครับต่อมาโอ้โห ทหารที่เหลือนะครับนะถ้าเราฆ่าพวกนี้ได้เสร็จนะครับเราก็ มาตรงนี้ได้เหรอคือยังไงอ่ะอันนี้คือข้ามไปไม่ได้นะครับนะอึ๊บอย่า อึ๊บอย่าเอ้ยมันข้ามไปไม่ได้อ่ะสงสัยจะต้องฆ่าศัตรูให้หมดนะครับเราต้องหาศัตรูในหน้าชายหาดให้หมดนะครับนะซึ่งตรงนี้แหละนะครับเป็นจุดเดียวนะครับที่ยังเหลือศัตรูอยู่นะครับซึ่งผมจะนี่ฆ่าแม่งเลยนี่แน่นี่แน่อาจจะอะไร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 โอ้อะกูตายโอ้โหเล่นมาต้องนานปะโถเอ้ย สิ่งไม่เฮ้ยแพ้อีกแล้วนะครับนะว่าแต่ไอห้องนั้นคือห้องอะไรผมสงสัยมานานแล้วนะครับนะมันคือห้อง sandbox นะครับนะซึ่งมันมีเขียนไว้ว่าฉันแนะนำให้นายพยายามเอาชนะแผนที่ตามปกติก่อน แต่ถ้านายอยากทำสิ่งนี้ก็เอาเลยตามสบาย โอเคใครกำลังบอกผมอยู่เทพเจ้าคอยอย่างนั้นเหรอคงไม่ใช่โอเคเอาละฉันจะลองเปิดประตูดูแล้วกัน ฉันไม่รู้แหละมันคืออะไรแต่ฉันรู้คิดว่ามันน่าจะดีต่อฉันนะเอาละ1 2 3ปึ๊บ พระเจ้าช่วยเฮ้ยโหนี่มันอาวุธเอาไปสู้กับพวกศัตรูนี่หว่า แล้วก็
อะไรวะเนี่ย
โอ้โห
ไอ้คอยหวัดดี
เสียงใครว่าเสียงใครอ่ะเสียงใคร
โอ้โหไม่ต้องตกใจฉันจะช่วยนายเองให้นายนั้นได้ชนะเกมนี้
แล้วคุณเป็นใครชนะเกมอะไร
ตอนนี้นายกำลังอยู่ในเกม Hen of Tower Red เอ๊ะใช่หรือเปล่าโอ้ไม่รู้เว้ยอาจจะเรียกผิดนั่นแหละ และฉันคือเทพเจ้าคอยของแกคนที่ควบคุมเกมนี้ให้แกชนะ
บ้าน่ะฉันมีความคิดอิสระฉันเป็นเสรีฉันไม่ขึ้นตรงกับใครและไม่มีใครควบคุมฉันได้
โอ้หุบปากฟังฉัน นี่คือพลังที่นายจะต้องเก็บเอาไว้ทั้ง5อันมันเป็นพลังพิเศษให้นายนั้นสามารถชนะสงครามของไอ้พวกศัตรูได้
โอ้อย่างนั้นเหรอ อันนี้คืออะไรวะเนี่ย
โอ้อันนี้เหรอคือขุมทรัพย์พลังหมัดเวนตายใครที่ใช้สวมชุดตัวนี้จะสามารถต่อยแรงหมัดหนักตัวเป็นไฟ
เราไอ้ตัวนี้ล่ะ
โอ้ฉันไม่บอกหรอก
ทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่าฉันนั้นอยากให้คนดูนั้นดูต่อ EP 2ยังไงหรอว่ามันจะเป็นยังไง
EP 2 ยังไงอ่ะ
ฮ่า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 รอดูเอาแล้วกันล่ะคนดู EP 2นะติดตามกันด้วยวันพรุ่งนี้เอาล่ะสำหรับวันนี้พอแค่นี้แหละ
เฮ้ยอย่าเพิ่ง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  ฉันอยู่ไหนวะเนี่ยฉันอยู่ไหนไอ้เทพเจ้าคอยมึงส่งกูมาไหนวะเนี่ย
โอ้ฉันส่งมาในบ้านของคุณยายผีสิงเนาะ
ไม่เอาฉันกลัวผีส่งมาทำบ้าอะไรวะ บ้าบอจริงๆ
โอ้ฉันไม่รู้แหละแต่นายจะต้องเอาตัวรอดจากที่นี่ให้ได้บอกเลยนะมันโคตรน่ากลัวเลย
โอ้บ้าจริงเอาล่ะฉันจะลองเปิดประตูไปดูนะดูซิมันจะมีอะไร ก็ไม่มีอะไรนี่หว่าฉันว่าบ้านนี้ก็สวยดีนะมันเป็นบ้านของใครนะเนี่ยฉันอยากจะซื้อจริงๆเลย เอาละโอ้จะ เดี๋ยวเสียงอะไรวะเนี่ย เสียงกระดิ่ง แล้วมีแมงมุมยักษ์อยู่นี่ด้วย ว่าไงน้องแมงมุมยักษ์ มันไม่เห็นจะขยับเลยสงสัยเป็นรูปปั้นธรรมดาละมั้งแต่ตรงนี้ก็เจ๋งดีนะเราสามารถเดินผ่านแล้วก็มีเสียงได้ด้วยเวลาโจรเข้ามาเดี๋ยวก่อนนะเวลาโจรเข้ามานั่นหมายความว่าเจ้าของมันทำไว้เหรอเฮ้ยชิบหายแล้วต้องมีเจ้าของแน่ๆเลยเฮ้ยเสียงเจ้าของอยู่ไหนแล้วอันนี้อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะคืออะไร อะไรวะเนี่ย คืออะไรอ่ะนี่คือเจ้าของบ้านเหรอกำลังจะเอาไม้เบสบอลมาตีผมเหรอ เอ้าแล้วเรากูต้องกลัวไหม เอ้าคุณยายครับ สมอง คุณยายอยากกินสมองผมเหรอ แล้วผมจะทำไงกับคุณยายดีเนี่ย ผมฟังไม่รู้เรื่องคุณยายอยากวิ่งมาราธอนเหรอฮะหรือว่าคุณยาย ต้องการอะไรอ่ะรู้สึกว่าคุณยายจะแข็งแรงมากเลยนะเนี่ยวิ่งสายขายิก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 ไม่หยุดเลยนะกลางอากาศด้วย เอาไงดีวะเนี่ยลองยิงคุณยายดูดิปัง ป้อง ปังแป้ง ปัง โอ้โหยิงจนแม็กหมดคุณยายไม่ตายอ่ะงั้นคุณยายผมขอโทษนะคุณยายผมต้องเอาบาซูก้ายิงใส่คุณยายนั่นแหละอ่ะตุ้มโอ้โหกูตายเองปันโถเอ้ยแต่คุณยายทำไมยังวิ่งอยู่วะน่ะเอ้าคุณยายเป็นไรวะน่ะเอ้าคุณยายบอกอู้เต้นหมอลำซิ่งหมอลำซิ่งหมอลำซิ่งโตโตจังสี่มันต้องเอาแล้วก็กลับมาวิ่งท่าเดิมอีหยังวะเอ้าเต้นอีกแล้วโอ้หมอลำซิ่งลำซิ่งโจ๊ะโจ๊ะโอ้โจ๊ะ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 โอ้โจ๊ะหมอลำซิ่งโจ๊ะโจ๊ะ อะไรวะเนี่ยเอากลับมาที่เดิมหมายความว่าไงเนี่ยกูตายจริงไหมเนี่ยตะกี้อะไรวะนะเฮ้ยเอาออกไปข้างนอกเอ้าคุณยายตายเอ้าตะกี้ยังเต้นหมอลำอยู่เลยคุณยายตื่นเร็วคุณยายคุณยายครับคุณยายเอ้าคุณยายตาย
โอ้ไอ้คอยนายแสบมากฉันให้นายมาโดนผีหลอกแต่นายกลับฆ่าผีซะงั้น
เฮ้เจ๋งไหมล่ะ
เอาละเนื่องจากนายนั้นเกินคาดฉัน ฉันคงต้องส่งนายกลับแล้วแหละ
ไม่เอาไม่เอาไม่กลับเว้ยอยากเล่นอยู่ที่นี่
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ฉันจะเอาผีมาหลอกแกแต่แกดันฆ่าผีเกลี้ยงซะงั้นบ้าบอจริงๆฆ่าแม่งทั้งหลังเลยเอาล่ะฉันจะส่งนายกลับภายใน3
ไม่เอาไม่ไป
2
ไม่ขอร้องนะขอร้องนะอยากอยู่นี่ไม่อยากกลับไปเกมเดิมแล้วไม่
1 โชคดีไอ้คอยกลับไปเกมเดิมของแกซะ <laughs>